สวัสดี ถ้าเกิดว่าพวกนายไม่อยากตาย ก็ช่วยกดไลค์กดซับให้หน่อย ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ เออ ออกแบบไหนก็ได้เลย โอเค ตอนนี้ผมได้ทำหุ่นไซเรนเฮดเสร็จแล้ว หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะ ข้างใน นี่นะครับ ข้างใน เอ้ย มีไฝด้วย เอ้ย ไม่ใช่ไฝสิ มันเป็นดินน้ำมันนะครับ ที่ติดเข้าไป นี่ โอ๊ย เดี๋ยว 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 ผมไปดูในชีวิตจริงก่อน อ๋อ มันไม่ใช่เลครับ โอเค นั่นอะไร อ๋อ มันเป็นเศษกระดาษ ที่ผมฉีกไปแล้วเมื่อกี้ ตรงเนี้ยมันเคยมีสกอตเทปมาก่อนนะครับ แต่ว่ามันสกอตเทปเส้นหนึ่งอะมันโดนฉีกไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่เส้นเดียว เมื่อก่อนตอนที่ผมยังทำไม่เสร็จอะมันมีสองเส้นนะตรงเนี้ย โอ้โห ผมก็ติดสกอตเทปเยอะเกินไปแล้ว จนมันแข็งแรงโคลงเคลง อุ๊ย ก็นะ ก็มีโคลงเคลงนิดหน่อยครับ ดูดิ ดูดิ เอ้ย มันโคลงเคลง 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 เอ้ย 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 อ่ะ เลิกกับมุกกันต่อ มาดูที่ขาใช้เลสั้นสองอันนะครับ ส่วนแขนใช้เลยาวสองอัน ซึ่งก็โดน โอ้โห เกือบจะสูงเท่าผมแล้ว โอ้โห ผมทำสูงไปเนี่ย นี่คือเท่าขาผมเลยนะ ว้าว ผมไม่ได้ใส่อโบจามาเข้าไปนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ทุกคนเห็นกับตาเลยแล้วกัน ผมไม่ได้ใส่อโบจามา นี่ไม่มีโอโบจามาเลย โอเค นี่ก็เป็นมุกเล่นๆนะครับ เดี๋ยวก็นะครับ กลับมากันต่อเลยนะครับผม โอ้ย มีอะไรนะ เทเลทับบี้ชื่อว่าอะไรนะ ลาล่ามา เงย เงย บ้าเอ้ย ลาล่าเป็นบ้าหรือไงวะ อ่ะ ไม่ต้องมาสนใจลาล่านะครับ ให้ปล่อยเป็นศพสัมภเวสีนั่นต่อไป งั้นเรามาทำคลิปกันต่อเลยนะครับ ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ